Hello Hello everyone สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ คุณครูน้ำใจนะคะ พาชมสวนค่ะ พาชมสวนกล้วยไม้ค่ะ สวนน้อยๆของคุณครู นี่คือช้างแดงนะคะ ช้างแดงแม่ช้างช่อสวยของคุณครู ยังไม่โรยเลย มาอยู่กันครูเป็นสัปดาห์แล้วค่ะ นี่ค่ะแม่ช้าง ครูให้ชื่อว่าแม่ช้าง เพราะว่าช่อเขาใหญ่ ต้นเขาก็ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ สวยเคยถ่ายทำไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ถ่ายทำให้ดูอีกนะคะ ดูของคนอื่นมาเยอะแล้ว ให้คนอื่นดูของเราบ้าง <laughs> มาดูของครูน้ำใจบ้างนะคะ อ่า นี่ลูกช้างค่ะ ใกล้จะไปแล้วค่ะ ครูก็ตัดสินใจนะคะ กลัวเขาจะหายจากสวนครูไป ครูก็เลยสั่งมาใหม่ค่ะ ลูกช้างมาใหม่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้อนรับลูกช้าง เนี่ยลูกช้างมาใหม่ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยค่ะ ได้สักชั่วโมงกว่าๆนี้เองนะคะ ยังสดชื่นอยู่เลย ครูจำไม่ได้แล้วว่าสั่งซื้อจากสวนไหนเนี่ย ซื้อจนจำไม่ได้เลยอ่ะ อืม เข้าจอ เข้ากล้องก็สวยเนาะ สีสันสวยจริงๆ ได้สองช่อค่ะ ต้นนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ค่าส่งก็ หกสิบ มั้งคะ ประมาณนี้ค่ะ รวมแล้วก็ไม่ถึงสองร้อยอ่ะ เนี่ยค่ะ ลูกช้าง ครูให้ ครูให้ชื่อเขาว่าลูกช้าง ลูกช้างแดง <laughs> เพราะช่อเขาสั้นๆนะ สั้นๆ ไม่ยาวเหมือนช่อตะกี้นี่ ช่อตะกี้นี่ยาว แม่ช้าง นี่ลูกช้าง เรามาเปรียบเทียบความยาวของเขา แม่ช้างก็อยู่กับเรานานๆหน่อยก็แล้วกันนะ นะ เนี่ยเห็นไหมคะ ยาวนะ พวงเขายาวเชียว ต้นนี้ก็ได้สามช่อ ช่อยาวกับช่อ กลางๆนะคะ กลางๆ ส่วนต้นนู้นก็จะไปแล้วนะคะ คงอยู่กับครูได้อีกหนึ่งสัปดาห์ก็คงไป อันนี้คงจะอยู่ได้ถึงสองสัปดาห์ นะคะ อันนี้เพิ่งมาใหม่ เดี๋ยวค่อยดูว่าเขาจะโรย ในกี่สัปดาห์ข้างหน้านะคะ ส่วนต้นอื่นกล้วยไม้ต้นอื่นก็เริ่มไปแล้วค่ะ แคทริยาของคุณครู ตอนแรกมาครูก็นึกว่าเขา เขายังเอ่อเขายังไม่บาน ที่ไหนได้แล้วนั่นแหละคืออาการบานของเขาแล้วล่ะ นี่คืออาการจะโรยแล้วค่ะ <laughs> มาอยู่กับครูได้สี่วัน อ้าว แคทริยา ก้านดอกเขาเป็นสีเหลืองก็แสดงว่าเขาเตรียมจะโรยแล้วเนี่ยค่ะ ดีนะเมื่อวานนี้คุณครูได้ถ่ายภาพไว้ ถ่ายภาพไว้ตอนที่เขาบานจัดๆนะคะ ก็ดูไม่ออกนะคะว่าเขาบานเต็มที่หรือว่า เขายังตูมอยู่ คุณน้ำใจก็หลงเข้าใจว่าเขายังตูมอยู่ ก็รอจะให้เขาบานเต็มที่ ที่ไหนได้เขาบานเต็มที่แล้ว ก้านเหลืองจะไปละ ต้นอื่น ก็จะไปละช้างสีส้ม สีส้มโอรส <coughs> จะไปแล้ว จะจากคุณครูไปแล้วต้นนี้ก็หงอยไปหนึ่งดอกละ เตรียมร่วงละ นะคะ ใจรักแคนารีชื่อเพราะ ใจรักแคนารี หอมหมดทุกต้นแหละค่ะ ต้นนี้ก็สวยครูย้ายจาก ย้ายจากเอ่ออะไรล่ะ ครูย้ายจากต้น ต้นวาสนานะคะเอามาแขวน ตอนแรกครูไปใส่ไว้ในกระถาง ที่ผูกติดกับต้นวาสนา แต่วันนี้ครูมาแขวนตรงนี้ค่ะจะได้เข้ากลุ่มกันเป็นเซต เป็นหมู่เป็นพวกอันนี้รอลุ้นดอกบานนะคะ นี่ค่ะ สวนกล้วยไม้เล็กๆน้อยๆของคุณครู นะคะก็มีอยู่แค่นี้แหละพอที่จะ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะคะ ได้ดูได้ชมของเราบ้าง เดี๋ยวกำลัง จะหาคัทริยาสวยๆ สีแจ๊บๆมาแขวนอีก <laughs> ไว้รอดูแคทริยานะคะไม่รู้คุณจะเอฟทันหรือเปล่า ถ้าจะเอฟสวนของน้องจิตราพร น้องออมสิน ครูชอบดูสองช่องนี้ละค่ะ น้องมันธนา อ่า สามช่อง <coughs> น้องเขาพูดเก่งนะ ขายของเก่งๆ เออ ดูกันเพลินๆนะคะ ของครูมีไม่เยอะหรอกค่ะ มีเล็กๆน้อยๆ ก็อยากจะให้เพื่อนๆดูได้ชื่นใจนะคะ ก็จะจบวิดีโอคลิปนี้ ที่ช้างน้อย ต้นนี้สองช่อนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ สำหรับทุกท่านที่ติดตามชมคลิปของคุณครูน้ำใจนะคะ ใน YouTube นะคะ ก็ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย see you next time ค่ะ